เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bright d nanonioh แล้ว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 ก็มาพบกับผมในเกม Garry's mod วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมาอีกสองคนก็คือ ขอแนะนำคนแรกที่มันกระโดดไปมาอย่าง hyper เขาเรียกว่า
สวัสดีครับผมเฮลฮาร์ดครับผม
อยู่เฉย เฮลฮาร์ดเฮลฮาร์ดหรือชื่อเล่นชื่อบุญนะครับ แล้วก็ชื่อภาษาญี่ปุ่นที่ตั้งมาให้อ่านไม่ออก อยู่เฉย
ซ่า
คนนี้ ชื่อสลัตโตะนะฮะ หรือว่าชื่ออิงนั่นเอง ก็วันนี้เราสามคนเนื่องจากเพื่อนแม่งเทนะฮะ เท prop hunt กันวันนี้เราจะมาล่าท้าผีกันแทน ทุกคนพร้อมหรือยังครับทั้งสองคน
อืม ถ้าเกิดกูตอบว่าไม่อะทำไงอะ
ทำไมก็ไม่ยังไงครับ
โอ้ โห
เฮ้ย <laughs> ขอโทษขอโทษ
ไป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 เดี๋ยวไม่ได้เล่น
มามามา โอเคโอเคมามาถ้าเกิด
เฮ้ย
ถ้าเราผ่านช่องนี้
เล่นอะไรเนี่ย
ถ้าเราผ่านอันนี้ไปอาวุธเราจะถูกริบนะ เราเคยเล่นมาก่อน แต่ว่าเนื้อหาด้านในเราลืมแล้ว
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เฮ้ย เดินมาเร็วๆอิง
ก็
เราเรา
กลัว
ก็คือมัน
อนุญาต มาเลยมาเลยมาเลย
กลัวผี เนี่ยเออ
นี่ไง
โอ้โหโดนลิฟต์จริงด้วย
ไหนอ่ะโอ้โหโคตรกระตุกเลยอ่ะ
โห
โอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อืมเฮ้ยใครวะเนี่ย
โอ้ย
G-Man
รอด้วย กดอะไร
<laughs> กดยากเกินไอ้บนบนบน
ได้ปะ ไม่ได้อ่ะ
บน อุ้ยเฉีย
ก็เนี่ยก็โยนได้นะขี้ขวาโยนได้นะ
แต่อิงมึงเก็บยังเนี่ย
ยัง
งั้นอิงไม่ต้องใช้
เก็บยัง เอ้าทำไมใจร้ายอย่างเงี้ย
<laughs> เฮ้ยบนบนบน
เอาว่า
ลองลองเดินไปตรงนั้นดูดิ
มึงจะหลอกกูอะไรเนี่ย
ไม่มีไม่มีอะไร
นี่โอ้ยนี่มันเกมอะไรเนี่ย
หันไป เฮ้ยเฮีย
<laughs>
โหไอไอชิบหายมึงหลอกกู
มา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 เดี๋ยวเอ้ยโอ้ยเชี่ยตกใจ
เฮ้ย โอ้ โอ้ my god
โอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้เหมือนเราต้องเข้าที่นี้ก่อนปะ เฮ้ยตามมาหน่อยดิเสียงเพลงมันดังมากเลย
เออพี่ก็ตามอยู่ได้อย่าให้ฉัน
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันโยนได้ใช่ไหมงั้นก็โยนนำนำร่องไปก่อนโยนนำร่องไปก่อน
โยน โยนน้ำร่องเดี๋ยวเราสำรวจทีละห้องไหม
มามามา
เกลียดการโยนน้ำร่องไปก่อน
มานี่มานี่มามามาเข้ามาเป็นเพื่อนหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้า
เอ้า
<laughs> ตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือตอนนี้เราต้องหาอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวสำรวจไปก่อนว่าแถวนี้มีอะไรนี่มีศพคนอยู่
โอ๊ยกลัว ไหม
เฮ้ยแต่ตรงนี้มีเกราะอยู่นะถ้าใครจะเก็บ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผีมันตบเราเหรอจะมีก่อให้ด้วยเนี่ยโอ้โหเสียงเพลงมันจะเร้าใจไปไหนเนี่ย
เออ เสียงแม่งน่ากลัวสัส <laughs> บุญนำวะ
เออมามา ไหน
โอ้โหแม่งมืดสัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว glow stick กูไปไหนวะกูใส่โยนน้ำร่องไปเนี่ย
มันจะหายไปไงหายไปในช่วงหนึ่ง
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ยังไม่ได้ไปเลย
เข้าได้ปะ
เข้าไปเลย เอ้ยอย่า
เข้าไปเลยอิงเข้าไปเข้าไปอิง
ไม่เข้าไปดิเข้าไปดิแล้ว
เอานะเอานะไปไปไปเอานะสามสองหนึ่งไป
รอ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
โอโอเคโอเค
ติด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 
มีมีมีแค่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา
เดี๋ยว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 แป๊บนึงคุยกันก่อนคุยกันก่อน มึงไม่เข้าไปเมื่อกี้
เออ
ไอไอไอ
เฮ้ยเรามาเล่นเรามาเล่นเกมน่ากลัวอย่าทำให้มันเป็นเรื่องตลกบุญ
ไม่มีอะไรนะ เออก็
เอ้ยบุญมึงกระโดดได้สองทีนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ
ได้ได้ได้สองทีได้
เออโอเคโอเค
ไปไปนึงอยู่น้ำร่อง
ไปหนึ่งโยนน้ำ
อ่ะ
โอ๊ยแล้วนี่
โอ้ ยอไปก่อน
เป้าหมายของเกม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวอะไรเนี่ย
คืออะไรเหรอ เป้าหมายของเกมคืออะไร
ถอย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  ไม่ไม่เราหาออกจากที่นี้
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย เมื่อกี้เห็นเหมือนกันป่ะเมื่อกี้เห็นเหมือนกันป่ะ
ไม่รู้ว่าแต่ เหมือนเป็นเหมือนเห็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 น เห็นเหมือนกันป่ะพูดเหมือนเจอผีจริงเลย เฮียนะ
หมาใครหอนวะเนี่ย
ขนลุกอะ บุญใครใครจะใครจะโผล่ไหม
อันนึง เอ้ยเออ
มีกล่องอยู่อะ
กล่องเหรอพังแม่งเลย
อุ้ย
พังแม่งเลย
พังได้ไงวะ
ไปด้วย
ตรงนี้มีอะไรปะ ไม่มีอะไรเนาะ
คือเราต้องออกจากที่นี่ให้ได้เหรอ
ไปเลยนะไปเลย
ใช่ไอ้บุญทำกูติด
ไปเลยนะโยเราเคลียร์กล่องก่อนโอเค อืมห้องนี้
ห้องนี้มีไฟอยู่อะแต่แบบไฟมันติดติดดับดับ เฮ้ยกดได้ปะกดตรงนี้ปะ
ไปเลยนะกดเลย
กดไม่ได้
เฮ้ย
เชี่ยอะไรอะ
กระจกอะไรวะแตกเมื่อกี้
อะไรอะ
กระจกแตก
ตกใจอะไรกันเนี่ยขวัญอ่อนกันจริง
แหน
งั้นอิงนำ
เอ๊ะ เอ้ยตรงนี้เราตรงนี้เราเข้าไปได้ปะ
เฮ้ย
มันมีอะไรวะเนี่ยมองไม่เห็นขาคน
ไม่ได้นะ
เข้าไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ glow stick หมดมันมันมีจำกัดด้วยเหรอเนี่ย
โอเค มันมีมีจำกัดคือมันจะหายไปเฉยแต่ไม่เราโยนไปเรื่อยๆก็ได้นี่
โอเคเปลี่ยนสีแล้วเป็นสีน้ำเงินแล้ว
เป็นเป็นสีน้ำเงินว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะทางนี้เปล่ามันทางตันทางตันทางเนี้ย
ทางทางตันอะเอ้ยแต่มีกล่องอะไรอยู่อะ กล่องอะไรวะ
อะไรกัน
รูปภาพนี่วะ ใครสไลด์ใส่
เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อทางนี้ทางนี้ไปได้ทางนี้ไปได้แต่มันแต่มันโดนปิดไว้อะ
ไปได้เหรอ นั่นดิ เฮ้ย ใครบัง
บายบาย
อะไรครับอุ้ย
<coughs> นี่แคทอยู่เหรอ
ครับแคสอยู่ครับแคสอยู่แคสอยู่
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมีทางลงมันมีทางลงมันมีทางลงทางนี้
ทางลงเหรอ
แต่ว่ามันจะมันจะมันจะเข้าไปทางไงอ่ะใช่ป่ะนั่นอ่ะ
นั่นดิ งั้นเดี๋ยวเราลอง
เออ
วิ่งย้อนกลับมาก่อนไหม
เฮ้ยเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะเพื่อน
อ่าอ่า
เอ้ยอิงอย่างนี้
ทางนี้ทางนี้ ไหนบอกไหนบอกไม่กลัวไง
เออ
เฮ้ยหมดแล้ว glow stick กูต้องเก็บ
นี่ป่ะนี่นี่นี่ป่ะนี่ป่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ต้องต้องเก็บบนพื้น เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เพิ่งเปิดนี่หว่าเออว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไร ไม่มีศพคนอยู่อะ
โอ้ยเข้าไง
เพลงบิวสัตว์เลย ติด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 ขัดเฮ้ยกูเก็บ glow stick ไอ้บุญมาดีกว่า <laughs> ตรงนี้ไม่มีเนาะ ออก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  แต่ตรงเนี้ย นี่ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี
อืม หลายข้าวของไหม
ทำลายข้าวของว่ะ แถวเนี้ย
มันก็ไม่มีอะไรนะ
ไอ้นี่มันมีรอยเลือดอยู่ข้างล่างอะข้างล่างมีอะไรปะวะ
โยนดิ
ฮัลโหล
เออ
จ๋าจ๊ะ
เบียด
ไม่เกี่ยว
นี่ glow stick ขโมยขโมย
ไม่เกี่ยว
อยู่ไหนกันปะ glow stick เก็บ อืมอยากเข้าไปว่ะแต่เข้าไป
มึงทำกันมาก
มันไม่ไม่ไม่มีอาวุธให้เราเลยใช่ป่ะเออไม่มีเลยนี่ว่ะ กูรู้สึกว่าเวลาเล่นเกมมาบุญเข้าใจกูแบบว่าไอ้ช่องแบบเนี้ยมันพังเข้าไปได้อะ
มันทำทำลายได้ปะเนี่ย
กูว่าทำลายได้นะแต่แบบเราต้องทำยังไงอะเราเก้าอี้ไปฟาดไหม
ไปเลยนะ
อืออือ อือ อือ
โอ้มันลำบากเนาะ
ดึง ดึง <laughs> ดึงออกก็ไม่ได้อีกอะไรวะเนี่ย กูขออนุญาตเสก
อืม
ทำอะไรกันเหรอ
อาวุธหน่อยแล้วกัน กูขอโคบา
คือตอนเนี้ย
โอ้
เนี่
อ๋อพังได้
ยโอ้
ยกู
เนี่ยไปได้ไปได้ไป
ยโอ้ยโอ้ย
ไปได้ไปได้
ว่าแล้ว โอ้โหใครนำเลยครับ
โอ้โหสม
ทานยังไงอะที่
ไป
<laughs> ใครเนี่ย
นะ
เดี๋ยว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 
คอน control control ค้าง
อ๋อ
เดี๋ยว
อิงนำเลย
อุ้ย
มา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 
control เหรอ
control ค้าง
เดี๋ยวนะ
control control
control
ตามมาดิ ตามมา
<laughs> อิงถ้าอิงถ้าอิงกด
แม่
<laughs> ใจเย็นจะลูก
ถ้าอิงกดไม่ได้เราไปแล้วนะ
ว้าเดี๋ยวก่อน
กด control อิงรู้จักคำว่า
control control control
control ไหมลูก
โอเคแล้วไม่รู้จักเรื่องอย่างนั้น เงียบอย่างนี้แสดงว่าไม่รู้จัก
กูฟาดด้วย crowbar ก่อนแล้วเนี่ย เร็ว
โอ้นี่เหรอไม่ใช่อันไหนอะ
อันนี้มุมล่างซ้ายสุดมุมล่างซ้ายสุดของคีย์บอร์ดมุมล่างซ้ายสุดของคีย์บอร์ด
อ๋อนี่เหรอ
เอออันนั้นแหละ
เออ กดค้างไว้แล้วเดินตามมา <laughs> ไอ้บุญ
มันนึงไปนึงถอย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 
นำ นำรับน้องมา
ถอยอะไรอะ
ใครใครโยนใครโยนได้บ้างหมดแล้วหมดแล้ว
โย กูโยนไปแล้วโยนไปแล้วโยนไปแล้ว
ไปนึง โอเคนั่นแหละนำร่องไปก่อน
ไป <laughs> เหยียบตึ๊ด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 ว่ะ
อืมอืม เจ๊เอ๋อ่ะไม่มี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 
เสียว เออ เดินมาเดินมาเดินมา
ไหนอะ
เฮ้ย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 
โอ้ย <laughs> ถอยไม่ได้
เดี๋ยว ถอยไปดิ
ถอยถอย
เอาอะไรอะ
ถอย อิงถอย
เฮ้ยเฮ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุม
อิงถอย
ถอยอะไร
ถอยอิง
ถอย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 
อะ ถอยมาสุดแล้วเนี่ยเอา
ไป ก็คงต้องแบบฝ่าไปอ่ะ
โอเคนะพร้อมนะ
เออพร้อมพร้อมโหเสียงแม่งมาเลยอิงแม่งหลบมุมก่อนเลย
ประมาณนะอ่ะนะปุ๊บ อ่ะ
เออโยนเก็บ
เอ้ยเอ้ย โอ้โหยังอยู่ยังอยู่
ลุยเลยบุญ
มา
ต่อยต่อยมัน
มันไม่ทำอะไรหรอกนะ
เอาเอามันไม่ทำอะไรนะเนี่ยมันไม่ทำอะไรเลย เอาแล้ว
เหรอ กูว่ามันติดมากกว่า
แล้วมึงมาทำ แล้วมึงมาทำอะไรวะเนี่ย
โอ้
บุญอยู่
ย
โอ้โหไอ้นี่มันก็โหดเกิน
ไอ้บุญเดี๋ยวกูมันมันเบี่ยงให้กูไปด้านหน้าได้ปะ
อ่าได้ได้ได้มึงไปดิ
ได้ปะวะ
เนี่ยได้ได้ไป
ติดอะ ติดติดติดบุญงั้นมึงต้องเดินไปสุดก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูฟาดให้
อ่ามามา โอ้โหไปนึงโยนไปอ่า
ไป โยน โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยเอาให้บุญมันอยู่ตรงนี้ก่อน
เอา
มึงมา
ไอ้บุญมึงอยู่ตรงนั้น
มึงมึงแม่งมา
มึงอยู่ตรงนั้นแหละ
โอ้โหโอ้โหเสียงเสียงอือหือใครวางเด็กดอกไว้ตรงนี้เนี่ย
นี่ เด็กดอกว่ะ
เฮ้ยเหนื่อย
โยนแม่งเลย
โอ้โห
เออ
โอ้โห
โอ้โห
เอา
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเจ็บ
อืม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 อ้าวโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหโอ้โห
ยโอ้ย
โอ้ย
กูบินได้
โอ้ยมันทำร้ายเราได้ด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โห ไฟว่ะไฟ
ไปไปอย่าแอบดิไป
อุ้ย
โอ้
ไม่ไม่
โอ้โหประตูอัดหน้ากูอีกอื้อหือ
เฮ้ย อิงออกไปแล้วออกไปไม่ได้
ออกเนี่ยเหรอ
อ่ะไปแล้ว
เออเอาไปเลย
อ่านั่นแหละปิดประตูปิดประตูไป
โอ้ยอะไร
อ้าว
ปิดประตูปิดประตู
ไอ้ละ
ปิดปิดปิด
<laughs> ไม่ทัน
อ้าวประตูอ๋อนี่ดินถล่มไม่เฉย
อ่ะนะ อ๋อทางนี้ก็ไฟไหม้
โอ้ยติดอะไรอะ
เอออันนี้เออติดไอ้นั่นนี่เฉยไฟไหม้ไปได้ปะน่าจะไปได้นะไปแบบขอบขอบอ่ะโอ้โหไม่ได้อุ้ยอุ้ย
ต้องหยิบอุ้ย
ตัวอะไรตัวอะไร
ซอมบี้ซอมบี้ตายแล้วโอเคโอ้โหใครนำไหม
อ่ะอ่ะมามาไปเลยนะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยไอ
อุ้ย
ไอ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 กูจะด่ายังไงดีวะ
อุ้ยกระดูกอ่ะเฮียกระดูก
ปัญหาคืออะไรไหมมันตั้งอยู่ตั้งนานไหมอันนี้อันนี้มาห้องแรกก่อนมาห้องแรกก่อนห้องนี้ห้องนี้
อะไร เออย้อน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 
อ่ะนะมาโอเคจะนี่ไหมเราจะแบบว่าให้เข้าไปทีละคน
ก็เปิดให้เลย
เราเหรอ
เอออิงเข้าไปอิงเข้าไปมั่งมีอะไรไหม
ไปเลยโลก เอาไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลอง
ในกล่องอ่ะเดี๋ยวเราพังกล่องให้ไม่มีอ๋อได้
ไหนพัง
ไหน
stun stick ให้อันนึงเอาไว้สู้
อุ้ย
เอาติดติดติด
เอามาอีกห้องหนึ่ง
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยได้เรือเอ้ยปืนปืน
อุ้ยได้ปืนว่ะเอาอิงเก็บไหมหรือว่าอิงจะอิงอย่ายิงพวกนะ
นี่ไงได้ปืนแล้วโอ้สามร้อย
ไม่เอาหมุนเก็บ
มามา
สามร้อยสามร้อยกว่านัดโอ้โห
เถอะ
เอ้ยไอ้บุญโอ้ยมีปืนอีกมีปืนอีก
อะไรนะ ปืนปืนปืนอุ้ยไอ้ปืนนี้แรงปืนนี้แรง
ไหนอะเก็บไงอะเขาเก็บมาแล้วแล้ว
อ่า
เออมันจะเก็บเลื่อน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 เมาส์เลื่อนลูกกิ้งเมาส์
มันเก็บยัง อ๋อ
แล้วก็คลิกเอออย่าอย่าคลิกขวานะที่เราเคยบอกมัน one shot kill
อ๋อ
นะ
ไอ้บุญโดนไอ้นี่อะ
ไปเลยนะห้องห้องต่อไปใช่ไหม
เออ
อ๋อนี่ shotgun shotgun ไหมมีได้อีกกระบอกหนึ่ง
โอเคครบเลยทีนี้ก็พร้อมสู้
ต้อง ต้องหากุญแจ
เอาเหรอเฮ้ยกุญแจอยู่นู่นกุญแจข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
แป๊บนึงนะมันวางไว้อย่างนี้
มันต้องสู้แล้วล่ะอุ้ยตกใจหมด
ไม่มีไม่มีอะไรเหรอ
ไอ้มึงยิงแบบนั่นนี่หว่า
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ไฟอีกแล้ว
อู้ไฟไฟ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปไหนกันน่ะ
อิงยิงกลับมา
อู้
ไปไหนกัน
นี่เหรอ
อิง
ตามมาตามมาอิงตามมา
เออ
มุดมาเออ
นั่นแหละนั่นแหละโอเค
ถอยถอยถอยอิงจะโดนไฟ
อ่า โดนไฟลวก
โดนรอบเดียวเอง อ๋อนี่ไงกุญแจ
มันให้กลับทางเดิมเหรอ
นี่กุญแจเหรอเฮ้ยมีทางใหม่เหรออ๋อไม่ใช่เราต้องกลับ
กลับทางเดิมทางเดิมมามา
มันรู้สึกว่าต้องไปหากุญแจ
โอ้ยกลับอีกแล้ว
ในแบบเรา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 เพิ่งได้มาเปล่าเนี่ยอันเมื่อกี้
แป๊บนึงยังยังยังเดี๋ยวยังไม่ได้เลยใช่เหรอ
โอ้ย
หรือว่ากุญแจอยู่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
มึงเก็บได้กุญแจเปล่าไปเมื่อกี้
เป็นไรอ่ะ
เออ
บุญอยู่ไหนกันน่ะ
เนี่ยเนี่ยอิงเห็นแล้วป่ะเนี่ย
เจอเจอแล้วเจอ
เนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อเห็นแล้ว
มามาตามมา
อุ้ยเร็วกลัว
ไปอยู่ไหน
อยู่ในท่อเนี่ยมุดลงมา อู้
มาแล้วกูเองกูเอง
ตกใจ
ไปไปไปอิงอิงกลับทางเดิมกลับกลับทางเดิมกลับทางเดิม
เอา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  ครับ
อุ้ย
เฮ้ย
ช่วยช่วยเพื่อนเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อย
มาเลยเพื่อนกูมา มาแล้วกูมาแล้ว
ว้า
อืมโอเค
อ่ะตายแล้วเหรอ
เกือบตาย
ตายแล้วหนึ่ง
<laughs> อิงเพิ่งเปลี่ยนปืนได้ ใช่ปะโอ้
โอ้
โอ้ยว้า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 ย มองไม่เห็นน่ะ
เฮ้ยหืม ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ตายแล้ว
มันน่าจะมีเยอะเลย
มีหน้าอะไรไม่งั้นให้
เปลี่ยนก่อน
อ๋อนี่ไงเราต้องยิงเราต้องยิงนี่ไง
กระสุนมาเยอะกูมาเยอะ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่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 มันพังได้มันพังได้
เราฟังได้นะ
หาคนปืนแรงๆมาหน่อย
shotgun ยัง shotgun shotgun เอง
เราเหรอ
อู้แต่มองไม่เห็นอะใครเปิดไฟให้
ไปหนึ่งโยนโยนให้อยู่โยนให้ อ๋อมาเพื่อการทางนี้เหรอเนี่ย
โหจะต้องต้องยิง
เราไง
ต้องยิงมันปะ
ต้องยิงเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีระเบิดถอยถอยถอย ถอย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 อิงถอยถอยเยอะกว่านี้อีกถอยไปให้ไกลเลย
โอ้โห
อู้
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะน่ากลัว
เสียงเสียง
เดี๋ยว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 โยน glow stick glow stick หมดแล้วอะ เอ้ยมันมีระเบิดอีกบุญยิงไปก่อน ข้างล่างข้างล่างระเบิดเหมือนกัน
ได้ได้ ได้ได้
เอาไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ธรรมดา
หมด
<laughs> ยิงซะหมดแม็ก
หมดแม็กเลยกู โอ้โห
โยนไปให้
อุ้ยอะไรอ่ะ
กูไม่ เฮ้ยเฮ้ย
เราต้องเดินไปปะ
ตัวอะไรบ้างกันอะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหายไปแล้ว ข้างหลังอะไรอะ
อ้า
<laughs> กุญแจกุญแจ โอ้แป๊บนึงค้าง
เจ้า
ค้างตรงเอาได้กุญแจแล้ว
เอาได้กูจะฮะ
แล้วก็ glow stick กลับกัน
ข้างบนเหรอ
ทางนู้น ใช่อิงนำเลย
โอ้ยอีกครั้งโอ้ย
กระสุนจะหมดแล้ววะ
กระสุนจะหมดเหรอมึงยิงซะรัวขนาดนั้นเลย
เออ
ขึ้นยังไงเนี่ยอ๋อ
อ่ะขึ้นอ่ะขึ้นบันไดอะลูกอ่ะ
กด spacebar ด้วยลูก
เอาเหรอ
เฮ้ยใครโดนอะไรอยู่ข้างบน
<laughs> ทิ้งอิงไว้ข้างบนก่อนนะ
ขึ้นมา
แบบนึง
โอ้ยขึ้นมาแล้ว
เอ้ยทำไมขึ้นไม่ได้วะ
เอาเดี๋ยวกูขึ้นเอง
โอเคขึ้นมาละ
<laughs> อิง
แล้วเราจะข้ามไปตรงนั้นยังไงอ่ะ
โอ้โหมืดมืดมาก
กระโดด
กระโดดมาเลยกระโดดมาเลยกระโดดมาเลย
กระโดด shift shift กด shift ค้างแล้วก็วิ่งแล้วกระโดดเออ
อ๋อ
ไปกลับทางเดิมกัน
กูระแวงด้านนี้
กูระแวงระแวงหมดอะโคสติ๊กกู
เปลี่ยนปืนช้ากว่าจะเปลี่ยนปืนก็ตาย
ใช้ตัวเลขไหม
อุ้ยทำไรอ่ะ
มามามาอิงตามมาอิงตามมา
โหเรามองไม่เห็นนะมันมืดมากโอเค
เดี๋ยวเอาเลยกูส่องให้กูส่องให้
ส่อง
ไปไป
เข้ามาไปชิดกูเลยนะเพราะมันมืดจริงๆ
อิงอิงอิงตามมาอิงตามมา
ทำมาแล้ว